สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีนะครับ พระขุนแผนผงพรายกุมารนะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกรับนะครับ เป็นพิมพ์เล็กรุ่น3นะครับ จัดสร้างในปี 2543 นะครับ <coughs> องค์นี้เป็นทาทองเดิมนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีบิ่นกระเทาะนะครับ นี่ครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ นะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นพระเทดูง่ายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงนะครับหน้าอกด้านซ้ายของหลวงพ่อนะครับ จะนูนขึ้นมานะครับ หรือนะครับ บางท่านเรียกว่านะครับ ใจใหญ่นะครับ นะครับ นี่จะเป็นทาทองเดิมนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีบิ่นกระเทาะนะครับ ไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับ ครับ เป็นพระเครื่องที่น่าใช้มากครับ น่าใช้น่าบูชานะครับ นะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกรับท่านเป็นศิษย์เอกของ ปู่ทิมวัดอาหารไร่นะครับ นะครับ ใช้แทนนะครับ พระเครื่องของหลวงปู่ทิมครับที่มีราคาสูง ได้สบายเลยครับ จะมีทั้งทาทองและไม่ทาทองนะครับ เราจะมีฝังตะกรุดและไม่ฝังตะกรุดนะครับ นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ